พบกับ 你问
我答。
รายการถามมาเราตอบอาจารย์บีและอาจารย์สู้คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
大家好，
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ你问我答ถามมาเราตอบ
你问我答
ครั้งที่แล้วอาจารย์ซูพูดปิดการขายได้ดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะ
แน่นอน
แล้วมีประโยคเด็ดๆสำหรับไว้เรียกลูกค้าไหมคะ
啊，不要累เลยครับ小心心点起来
小心心点起来อ๋อก็คือให้ลูกค้ากดหัวใจให้เรา
ใช่ใช่นะครับ สัญญาจะพูดต้นไลฟ์สดเพื่อสร้างบรรยากาศ แต่ว่าก็พูดได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าโยกหัวใจทำให้ร้านเราติดอันดับในแพลตฟอร์มลูกค้าจะได้เห็นร้านเราบ่อยๆนะครับ
แล้วถ้าเกิดลูกค้ากดหัวใจให้เราเยอะๆเนี่ยแล้วเราอยากจะชมลูกค้าเราต้องพูดว่าอะไรคะ
เราสามารถพูดได้ว่า家人们真给力
家人们真给力
ใช่
แล้วถ้ากดไลค์ล่ะ
แพลตฟอร์มจีนเหมือนไม่มีฟังก์ชันก่อนแล้วนะครับ
แล้วคนจีนไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มอะไรบ้างคะ
มีแพลตฟอร์มว่า淘宝、天猫、京东、抖音也是哦。
โอเคแล้วมีประโยคสำหรับกระตุ้นยอดขายของลูกค้าไหมคะให้ลูกค้ามาซื้อของเรานะ
นี่เลยครับ大家抓紧时间先到先得
大家抓紧时间先到先得อ๋อเหมือนกับประโยคภาษาไทยที่บอกว่าให้ไวจ้ะให้ไวจ้ะช้าหมดอดนะคะ
ใช่เลยครับ ใช่ใช่อาจจะมีผู้แบบนี้เหมือนเคยไลฟ์ขายของแล้วเนี่ย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดปิดประโยคยาวๆสักประโยคหนึ่งดีไหมคะ
ได้เลยครับ各位家人们，这款娃娃在其他平台卖599，但今天在我的直播间不要599，不要499，今天我自己做主，再降100，只要399，399不是一件，不是两件，三件399，抓紧时间下单下单下单！
ว้าเก่งมากเลยค่ะอาจารย์ซู
ไม่ต้องพูดแล้ว到你了
ต้องด้วยเหรอ
แน่นอน废话
<laughs> 好吧啊。各位家人们，这款娃娃其他平台卖599，但在我的直播间不要599，499不要，但我今天自己做主，再降100，只要399，不是一件，不是两件，三件399，抓紧下单下单下单喽！
哎，你真给力！
<laughs> แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ你问我答ถามมาเราตอบได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่
你问我答
1 ของเดือน
และรายการ不问也答ไม่ถามอยากตอบได้ทุกวันจันทร์ที่3ของเดือนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
下期见。
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ